ทุกคนวันนี้ผมจะมีอะไรมาบอก คือ พ่อขับมอเตอร์ไซค์ แล้วมอเตอร์ไซค์ก็ล้มอ่ะ ดูดิ อันนี้ไอ้แผลใหญ่ต้องเย็บนะครับ อันนี้ไม่ค่อยเย็บมันเป็นแผลถลอกอะตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ทุกคนอะ วันนี้ผมน่าจะไม่ค่อยลงคลิปได้นะ อาจจะลงคลิปได้แค่เกม ถ้า ถ้าหายถ้าหายแล้วผม
แล้วผมจะบ้า
โอ้ย
<laughs> อ้าวแล้วหายแล้วทำอะไรล่ะ
ไป เล่นเกมนะ
โอ๊ยไม่สบายยังจะมาเล่นเกมอีก หายาก่อนละ
เรากำลังจะ ไปจะ ผมอยากให้หายเร็วๆเพราะว่า วันเกิดผม หนึ่งพฤศจิกายน Happy birthday Happy birthday สามสิบ ขอสักละ
นี่หลับหา
สำหรับนี้ โอ้ย พอ